ใส่เหล้าจีนผิดขั้นตอนผิดวิธีเวลาปรุงอาหารนะครับ อาหารก็จะไม่ค่อยหอมนะครับเพื่อนๆ เมนูผัดเมนูต้มเมนูตุ๋นนะครับ ก็จะใส่เหล้าจีนคนละขั้นตอนนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาบอกขั้นตอนการใส่เหล้าจีนให้ถูกวิธี ตามไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มที่เมนูผัดกันนะครับ เราก็นำเครื่องผัดลงไปผัดกับน้ำมันแบบปกตินะครับ เมื่อเครื่องผัดของเราหอมดีแล้วเราก็ราดด้วยเหล้าจีนเลยนะครับ เราจะราดเหล้าจีนขั้นตอนนี้นะครับเพราะเมื่อเหล้าจีนโดนกับน้ำมันแล้วโดนความร้อนสูงๆนะครับ ก็จะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากครับ จากนั้นเราค่อยเติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไปนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็คือขั้นตอนการใส่เหล้าจีนในเมนูผัดนะครับ เราต้องผัดเครื่องให้หอมก่อนนะครับ เราค่อยราดเหล้าจีนลงไปนะครับ ก็จะช่วยให้เมนูผัดของเรามีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูราดน้ำแดงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมน้ำแดงเต้าหู้เห็ดเข็มทองน้ำแดงอย่างที่ผมทำคลิปลงไปให้ดูนะครับเพื่อนๆ เรามาดูขั้นตอนการใส่เหล้าจีนในเมนูราดน้ำแดงต่างๆนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยครับ จากนั้นก็ตามด้วยเหล้าจีนครับ เช่นเดียวกันครับ เมื่อเหล้าจีนโดนกับน้ำมันร้อนๆนะครับ อุณหภูมิสูงก็จะทำให้มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราค่อยเติมน้ำเปล่าหรือน้ำซุปลงไปครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสชาติได้เลยนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการใส่เหล้าจีนในเมนูราดน้ำแดงต่างๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูซุปต่างๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเมนูซุปไก่ตุ๋นมะนาวดอง ซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดอง หรือว่าซุปซี่โครงหมูตุ๋นเห็ดหอม หรือแม้แต่ซุปปักกุเตนะครับ เรามาดูขั้นตอนการใส่เหล้าจีนในเมนูซุปต่างๆนะครับ เป็นซุปน้ำใสนะครับเพื่อนๆ ตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ราดเหล้าจีนลงไปครับ โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันเหมือนเมนูที่ผ่านมานะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไปเลยครับ การราดเหล้าจีนลงไปในกระทะร้อนๆแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้น้ำซุปของเรามีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เช่นกันนะครับเพื่อนๆ การใส่เหล้าจีนในเมนูนี้นะครับ ก็เหมาะกับเมนูเช่น ซุปเห็ดหอมน้ำใส ซุปเยื่อไผ่น้ำใส หรือซุปเนื้อปลานะครับ ในตัวอย่างคลิปที่ผมทำเป็นแกงจืดนะครับ ก็แกงจืดก็มีขั้นตอนการปรุงคล้ายซุปที่ผมกล่าวมานะครับ เราไปดูขั้นตอนการใส่เหล้าจีนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในเมนูซุปไก่ตุ๋นมะนาวดองหรือว่าเป็ดตุ๋นมะนาวดองนะครับ เราใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไปแล้วนะครับ เราก็เติมเหล้าจีนลงไปเลยนะครับ แต่วิธีนี้น้ำซุปก็จะไม่ค่อยหอมเหมือนวิธีแรกนะครับ วิธีใส่เหล้าจีนแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไว้ทำเมนู ตัวอย่างเช่น ซุปไก่ตุ๋นมะนาวดอง ซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดองเป็นต้นครับ และอีกเมนูนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเมนูตุ๋นน้ำแดงต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น เป็ดพะโล้นะครับ เป็ดน้ำแดงหรือว่าไก่ตุ๋นน้ำแดงหรือว่าขาห่านน้ำแดงนะครับเพื่อนๆ เรามาดูขั้นตอนการใส่เหล้าจีนในวิธีแรก ในเมนูตุ๋นน้ำแดงต่างๆนะครับ เราเติมน้ำซุปลงไปแล้วเราก็ปรุงรสชาติเลยนะครับ จากนั้นเราก็เติมเหล้าจีนลงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงและส่วนผสมทุกอย่างตามปกติเลยนะครับ เรามาดูวิธีการใส่เหล้าจีนแบบที่สองกันต่อเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยครับ จากนั้นเราก็นำเครื่องลงไปผัดเลยนะครับ ผัดให้หอมเหลืองเลยนะครับ นี่ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเพื่อนๆ เครื่องก็เลยดูไม่เยอะนะครับ เมื่อเหล้าจีนโดนน้ำมันและความร้อนสูงนะครับ ก็จะมีความหอมมากเช่นเดียวกับเมนูผัดนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็เติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไปครับ เพื่อช่วยชะล้างเหล้าจีนที่ติดอยู่บนกระทะนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เทกลับลงไปในหม้อตุ๋นนะครับ ที่เราจะนำไปตุ๋นน้ำแดงต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสชาติแล้วเติมส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็นำไปตุ๋นตามปกติเลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนการใส่เหล้าจีนในการปรุงอาหารของอาหารจีนสูตรภัตตาคารนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนถ้ายังไม่เคยใส่เหล้าจีนในการปรุงอาหารแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองอาหารของเพื่อนๆหอมอร่อยขึ้นแน่นอนครับ สวัสดีครับ